It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
จิกต้องขยับเคลื่อนเข้าวงต่อเนื่องไปรวมไปถึงมิดด้านล่างครับผมรวมไปถึงมิดอะคาเดมี่ด้วยเช่นเดียวกันเอฟ
เฮ้ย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  ลายแปลกๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดับเบิลยูครับไหลมาเล่นด้านล่างแบบนี้
เฮ้ย
MiTH อาจจะลำบากฮะ
ซัดปะเนี่ยกูว่าซัด
โอ้ยมี Academy อยู่ริมแอ่งริมบึงแบบนี้นะคะ
กูว่าจริงแล้วซัดจริงด้วย
ภาพมาจับอยู่ตรงนี้ Bird Eye View ของทาง MiTH ก่อนค่ะ ยังไงเสาส่งสัญญาณมารอนะคะ
โอ้ ไม่เคยไม่มุดแล้วว่ะ
มีแอ่งมีเนินเล็กๆ ให้พอเล่นกันได้ค่ะลิวโบสตรงนี้ไปตัดในส่วนของชิกซิ่งมาหนึ่งคน
สเมกดาวกับดีดีเย่ครับแล้วก็กล้อง
เอาครับเมจิกลำบากจริงๆครับในการขยับเขยื้อนเข้าวงมาครับเพราะว่าฟูเซนเนี่ยรอรับอยู่ด้านขวาของวงครับ
แม่แล้วเดี๋ยวนี้ซัดซัดอย่างเอาซัดอีกละ คือแต่ก่อนนะถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนมุดแน่นอนตอนนี้คือมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะมิดอะคาเดมี่ครับจะเข้าวงแบบไหนครับอ่าแล้วชนรั้วติดชนติดรั้ว
อ๋
อ้า
โอ้ยนี่รวมกันมัน
ว
อ Jacob
กว่าอาเล็กโดนน็อกจากด้านของ Jacob ครับเฮ้ยชื่อคุ้นชื่อคุ้นคุ้นตรงนี้ขอยิงตัดยางกันไปก่อนครับและแบบนี้เป็นผลดีกับทางด้านของอาเล็กด้วยครับ
สวัสดีครับพี่เพิ่งหลับมา
เพราะมันซ้ำไม่ได้อะ
<laughs> หลับมาใช่ไหมล่ะ
อืมแล้วนี่ค่ะมีเพื่อนเตรียมมานะคะบอกกู้ชีพกันก่อนเลยอ่ะกลับมาเป็น smoke อะ
แข่งซ้อมครับแข่งครับแข่งครับมีเงินรางวัลครับ มันคือรายการ LEO นะ
Jacob ยังคงล็อกรออยู่อ่ะแล้วด้านนี้บิลีฟเคาะใส่อยู่เหมือนกันเนี่ยเท่ากับว่ามีศึกเข้าหลายทางอยู่ค่ะบิลีฟนี่คืออยู่ด้านหลังนะ
เคสเพลเยอร์นี่น่าจะเป็นบานาน่าวันครับปั่น
พยายามค้ำให้เพื่อน
ปั่นเฉยๆร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ
ครับบิลีฟครับเอฟ ดับเบิลยู Sport ครับได้ยินเสียงทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าการขยับเขยื้อนเข้าวงไปก็ลำบากตัดยางรถกันก่อนครับนี่ฮะตัดพลังการเคลื่อนตัวของมิดอะคาเดมี่ไปแบบนี้
ไม่น่ามีใครละ แสดงว่าบานาน่าวันเปลี่ยนชื่อแล้วดู แล้วเปลี่ยนชื่อปั่นนะ
Ezqelusia ครับกดรัวมาเอสวาคูณแปดเห็นออกซ้ายมาคันหนึ่งยังไงฟอลโล่ช็อตตามไปยังไม่ได้เลยครับ
เฮ้ย Ezqelusia พันหกว่ะเอาละเอาละ
ถือว่าด้านล่างตอนนี้เนี่ยพอวงดีดขึ้นบนแบบนี้นะคะเริ่มที่จะเข้ายากค่ะเพราะว่ามีหลาย ๆ ทีมที่เกาะขอบวงอยู่ด้านนี้เซตโมเมนต์ไปได้น็อกมาจากอาเล็กอีกครั้งหนึ่งแล้วรอบนี้ตำแหน่งมันซ้ำได้นะคะสุดท้ายแล้วเป็น Jacob ค่ะแบบซิลคิวกันไปต่อหน้าต่อตาตัดโมเมนต์เริ่มหันออกเช็คซ้ายแล้วเมื่อกี้มีคนขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้วสำหรับทางของมิดอะคาเดมี่
โอ้โหชมแมปแบบครับเข้าวงยากเหลือเกินครับซ้ายก็มี เอฟ ดับเบิลยู ขวาใกล้ๆก็มีหน้าของ MiTH เนี่ยค่อนข้างลำบากเหมือนกันครับมันเป็นเนินเขาลาดลงนะครับ
ผมว่าเกมนี้เดย์ เชื่อผมว่าเกมนี้เดย์สำหรับ
ส่วนที่เหลือต้องอยากเข้าวงครับ Purple Mood ครับ
ผมอะ
Full Sense รวมถึง
ผมมองเดย์
ซี เจ Gaming Mid Academy ที่เหลือสองคนนะครับ MiTH ต้องเคลื่อนตัวเช่นเดียวกัน เอฟ ดับเบิลยู ครับเคลื่อนตัวแล้ว
พี่โบอยู่เซอร์เซียครับเซอร์เซียครับ
ก็แยกไฟกันไปก่อนนะคะค่อยเคลื่อนตัวทิ้งไว้ว่าเป็นทางของโรคแลนค่ะดูหลังให้แล้วโอ้โหเจอเลนเจอร์เตตอตรงนี้เคาะมาจากทางของวอลดัสเลย
เซอร์เซียเงินหนามาก เฮีย
แล้วทิมมาตรงนี้คุณเสียบอกทิมมาหาไม่แยกทาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ตรงนี้ไปแล้วหนึ่งคนบอลแล้วด้านในตัวมันเมนไปได้ในส่วนของธนวัฒน์ไปอ่ะแล้วเบลมอยไปตัดในส่วนของบอลซ้ำกันออกจากเกม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
กันซิลคิวเกิดขึ้นโอ้โหมาไม่พักเลยอะตอนโมเมนต์โดนน้องไปจากทางของเอ็กซ์เซียแล้วเลง
ตัวท้ายตัวท้าย ตัวท้าย
มับ
เจอร์ไปได้เอ็กซ์เซียคืนมาสุดท้าย
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
แล้วเทสเพลเยอร์รับกันไปหมดเลย
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยมัน
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยเทเพเยอร์เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งเหรอใต้ท้องรถกระสุนหมดโลกนะสมายโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นยังไงฮะโลกนะสมายสับมาสับมาแล้วมีสโมกเกิดมาแบบนี้ดูซ้ายดูขวาอยู่ยังไม่เจอใครครับเลือจะขับเข้าไปมงที่เดียวกับเอฟ
โอ้ my god เชี่ยมันต้องตายกันไปข้างอะวะไอ้เหี้ย
ดับเบิลยู Esport ครับโอ้โหมั่นใจกันเหลือเกินนะทั้งสองฝ่ายครับแต่ว่าเสียหายคู่ไปเหมือนกันแล้วมันหน้าของมันนี้มาธนวัฒน์ตังขับนำหน้ามาได้บายใส่เลยหรือเปล่า
โอเค น่าจะ น่าจะโอเคละ
เฮ้ยแล้วมอริมอยังไงมีการเรียกรวมพลเนี่ยแมนสเวตตรงนี้มาสมทบแล้วอาจจะมีการเปิดไฟกันเลยค่ะแล้วด้านนี้มันโถลง
เฮ้ย
มาทำทำเหี้ยอะไรตอนเขาดูกันไหนสัตว์เจ็ดแม่
รถมาเอามาเป็นเกเนต ตรงนี้เปิดเป็นส่วนของธนวัฒน์ซังล็อกกันไปก่อนนะเจสติกตรงนี้ไปได้ในส่วนของนิกกี้ ทู เค ค่ะ แล้วมันโถเดินหน้าต่อเลยไหมพยายามจะหามุมในการซ้ำมาลากซ้ำไปหรือเปล่าระหว่างนั้นเจสันน่ารักไปชนซ้ำในส่วนของนิกกี้ออกจากเกมแล้วจอบแจ๊บโดนน็อกมาจากลิวโบสค่ะ
เฮ้ยเหี้ย เราไฟแล้วโทษที
เอาครับแล้วหมายตีครับตัดต่อเนื่องมาเป็นทางของจูโอด้วยเหมือนกันลิวโบทซ้ำมาทางจอบแจ๊บเกมไปจูโอโดนเกมไปเหมือนกันแล้วหมายตียิงเพื่อนมันซะเลยจังหวะนี้แหมโโหอาซิมอฟล่วงไปเจ้าเกิดทางด้านของโรนัสไมล์ลงไปอีกหนึ่งคนเหมือนกันตะวันนี้มาแล้วตรงทางด้านของมิลลี่ลงไปแล้วมันโทรมาตามไปทางด้านของ
โอ้โห เย็นแม่มิดกู โอ้
Jacob ไปแล้ว Ezqelusia ทางด้านของแมซาเวลลงไปเหมือนกัน
เอาแล้ว เอ็กคูเซียสองต่อหนึ่ง
เสียหายทั้งคู่เลยครับผมมันโทรไปซ้ำทางด้านของธนวัฒน์ซังครับออกจากเกมไป
แล้วเท่ากับว่าเหลือคนสุดท้ายคือ
เอา
Ezqelusia นะคะตรงนี้เอากำ grenade กันมาฝั่งนั้นมารินบอยยังคงเหลืออยู่นะสองคนด้านหน้า แล้วโอ้โหบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามยังไง damage ยังไม่ขึ้นแล้วฝั่งนี้ปาเพื่ออนาคตเข้าไปตรงนี้
อุ้ยระเบิดโดนด้วย
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า damage แล้วมาถึงแตะมือเพื่อนแต่เขาขึ้นชาร์จมาพอดีแบบนี้แต่ว่ายังคงสวนกลับโอ้โห
เฮ้ ยเฮ้ย
สกิล
ไอ้เหี้ย
Ezqelusia ปิดไปหมดทีมเลยมารินบอลจบสิบห้าค่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหมาแล้วฮะร่างทองครับผมแม็กเดียวทานเฟอร์ซ้ายและขวาเคลียร์นะของมารินมอไปหมดเลยครับผมแล้วสามารถ
ฟาดปิดแอร์ปิดพัดลมเลยกูขนลุก
save เพื่อนได้สองคนเนี่ยโลนัสไมล์และ Jacob ครับถ้าแบบนี้
พัดลมแอร์กูปิดหมดเลย
โอ้ยช็อตสำคัญนะ Ezqelusia ครับใจของเขานิ่งจริงๆครับ
โอ้โห รีโมทแอร์ไปกดปิดพัดลมห้องกันรีโมทพัดลมปิดพัดลมดิ
โอ้ โอ้ต้องบอกว่า skill ในการแบบลากยิงแบบว่าสถานการณ์กดดันแบบนี้เนี่ยพี่กรีนเราไม่มีคำว่ามือตกเลยนะ
รีโมทแอร์ปิดแอร์ไอ้เหี้ยขนลุกแป๊บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่
อืม
ร้อยธนวัฒน์สั่งกูไปแล้วธนวัฒน์สั่งกูเอ้ยรอดอยู่เหรอ
แล้วบอกอยากจะแจมแล้วทำไมมันชุมชนหนาแน่นมาสิโดนตัดไปแล้วเหมือนกัน
โอ้เมื่อกี้นี้กำแพงมนุษย์นะฮะโอ้ยลุมล้อมเรื่องกับดองเคไว้อยู่เทสสิ่งนึกว่าตายอะใครเห็นก็ว่าตายเซนเนสลูกมาลูกหน้าไม่เป็นไรลูกหลังต่อไปเรียบร้อยตอกแตกเซนเนสใส่จ็อบอ่าทางด้านของ
เอาดีเอาดีเอาดี โอ้ย โอ้โห
Jacob แล้วล่วงไป
เต็มตีนโอ้
เออเข้ามาเลยนะตรงนี้แล้วเจคอบเรียบร้อยเหมือนกันหรือเปล่าอุ้ยสามสิบหก
ยเต็มตีน โอ้
damage ยังยังเหนียวไว้ยังอยู่หรือเปล่าแล้วท็อปปี้ตรงนี้กำมาเป็น molotov แล้วสุดท้ายแล้ว Jacob ไม่ไหวอ่ะเจอตอกแตกปิดงานไปด้วย grenade
ย แล้วตัวเดือดกูไปก่อนคนแรก วงมันกวนตีนไหวเหี้ย้
โอ เอาละครับบันเทิงฮะวงเฟสที่ห้าโล่งๆแบบนี้
ถ้าวงตบมาล่างหน่อยแบบได้เล่นหน่อยสวยๆเลยอ่ะ
สโมกอาจจะเกิดเยอะได้ครับผม frame rate อาจจะตกนะฮะขายของต่อเนื่องกันไปอย่าลืมติดตามผม I have ซี พี ยู ฮะ หมาลากยาวมา Ezqelusia ตอนของเทสิก Ezqelusia เทสิกไปโลนัสไมตอนนั้นของเจสันน่ารักมาอีกหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย อุ้ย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  อะไรอ่ะ
โดนไปสองแล้วจังหวะนี้มา Ezqelusia เคาะนุ่มๆมามินิสี่คูณสองซ้ำมาของเทสิกกับเกมไปลากยาวลากยาวโลนัสไมโลนัสไมเดินตามตามมาเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นตามมาหนุ่มนี้นับเวลาไว้ย่อยๆเรียบ
โอ้โห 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 อ่ะนับไปอย่างนี้นับไปกอ global ชัดๆโอสิบเก้า
โอ้โห
เลยครับผมโอ้โหไม่เรียบ
โอเอ็ดคูโอ
ลากมาลากมายาวซ้ายซ้ายปาด
เออ
เหี้ยหมด
เรียบร้อยสุดท้ายเป็นโลนัสไมปิดงานเพิร์เพิลมูดอีสปอร์ตจบสิบสองเลยครับผม
เอาอีกแล้ว
เออเรียกหกเก้านะเมื่อกี้นี้ต้องเดินมาซ้ำต่อนะแล้วตรงนี้พาวินค่ะเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะคะพยายามจะเคาะใส่เหมือนกันแต่ว่าเช็คซ้ายด้วยเดินซ้ายก็มีคนเดินขวาล่างตรงนี้ก็มีนะคะสองทีมเจอแล้วตรงนี้มุมมันเปิดมุมมันเปิดพยายามเคาะคุณซีบอกไกลไปนิดนึงยังอะเช็คซ้ายอีกรอบหนึ่ง
จ่าน็อกมันอ่ะ หมูยิงต่อจ่าน็อกมันอ่ะ
โอ้โหแล้วธนวัฒน์สั่งครับไปโดนน้อยธนาของมันโถ้แล้วเผาเวนนะเผาเวนนะขอแจมแจมโอ้โหกระสุนหลายทางเหลือเกินมาแล้วเป็นทางของแมสซาเวกปิดงานแล้วของธนวัฒน์ออกจากเกมไป
โอ ย โอ้ ย
แต่ว่าเมจิกเองยังคงเหลือกันครบดีสี่คนนะคะแล้วภาพตัดมาเดทเทกันบ้างดีกว่าเบลมอสอยู่ดาดฟ้าแบบนี้เพชรเดชค่ะโดนน็อกมาจากทางของเจสปาร์เกอร์เดีเอจะขึ้นไหมข้างบนตรงนี้เบลมอสบอกนอนรอไว้แล้วเพชรเดชตรงนี้โดนน็อกอ่ะพูดไปแล้ว
คุมแล้วเข้าวงยาก ฆ่าเรื่อยๆสวยๆที่ฆ่าแล้วสวยๆ
รออยู่เซตเนเซตแฟดกันไปเซตแฟดกันมาโมโลตอฟตามมาด้วยอีกหนึ่งเหมือนกันนะแล้วปฐมมงทีเอชไปชนใส่เพื่อนนะแรงเจอร์สเตสตองน็อกไป
แต่ฉันในน้องนันอาจจะเดินพลาด
อ้าวต้องดึงไว้แล้วตรงนี้ดึงหาเพื่อนไว้ก่อนนะเอ็กโคเซียตรงนี้ไปได้ซ้ำมาจากทางของท็อปซีค่ะแล้วเอ็กโคเซียไปโดนโอ้โหน็อกจากอาซิมอฟแล้วน็อกแบ็คเรียบร้อยเลยหรือเปล่าเอ็กโคเซียปิดงานไปบอฟเฟอร์ไอหมดทีมจบอันดับที่สิบไปค่ะ
อุ้ยเอาละเอสคูรูเซียกูไปเอาไปหนึ่ง แล้วเอสคูรูเซียกูเอาไปหนึ่ง เอสคูรูเซียกูเอาไปสอง หมดเลย เอาอีกแล้ว
โอ้โหเอาครับรอบนี้เหลือ
เอาอีกแล้ว
Ezqelusia คนเดียวผม Jacob เนี่ยตายที่แล้วนะครับในแผนที่อิหร่านเกลที่เราเหลือคนเดียวมาเบลมอร์ดไปซ้ำด้านของเอ็กโคซีเดอร์เกมไปยังไงฮะเฉากล้วยครับนอนเก็บเซตออปชั่นมาเพิ่มเติมมาไมตีโซเลฟลี่แต่ด้านของปฐมมงทีเอครับลงไปสุดท้ายเป็นเซตเนตซ้ำตัวเองออกจากเกมเรียบร้อยฮะวอร์ดัสอีสปอร์ตจบเก้าฮะ
สถานการณ์สร้างวีรบุรุษอีกแล้ว หมดอีกแล้วเก็บสองอีกแล้วอะไรอ่ะ
โอ้โห แบบนี้ยังไงเอ่ย เหลืออีก แปด ทีมนะคะเท่ากับว่า แปด ทีมที่เหลือตรงนี้เนี่ยจะมีแต้ม
แล้วน้องนันรอดปะน่ะ
placement ติดไม้ติดมือกันไปนะคะ เมจิค่ะ เก็บไปแล้วหนึ่ง kill เหลือกันอยู่ สาม คนค่ะ พยายามกระโดดเช็คดีๆ แต่ต้องระวังในส่วนของเมอร์ลินมอร์นะเพราะว่าโซนบนเนี่ยมีพวกเขารอดักอยู่ค่ะ
นี่ขนาดไปเป็นเอครูเซีย support แล้วเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
ระวังขวาเพชรเด็ดขึ้นขวาแล้วทำวิ่งตรงนี้ยังไม่เห็นกันค่ะ
เอครูเซียตัวค้ำเนี่ย position ค้ำแล้วเนี่ย
เอาแล้วเบลมอดครับเป็นน็อกด้วยบูโซนฮะแบบนี้โอ้โหน่าจะดูกล่องอยู่ครับผม
แต่แล้วเหลือพี่กินคนเดียวเหรอ
เอฟ ดับเบิลยู Box นะฮะแล้วบอกเลยว่าติดซีรีส์แน่นอนนะน้องโง่เบลมอด
กินอยู่ยี่ห้าครับ พี่กินอยู่ยี่ห้าครับขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับเป้าหมายดาวของเราในเดือนนี้นะครับหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เดือนนี้
เคียว ยังคิวรออยู่เหมือนกันนะเพชรเดชเบอร์ริลคุณสามมาวนซ้ายออกมา
เป็นไงคะเพชรเด็ดบอกว่าเดินแรงมาเลยตรงนี้กระโดดแรงมาด้วยนะคะเพราะผมใช้คอมแรงไอโคเซียเหลือคนสุดท้ายข้างหน้าสโมกกวักคลุมนะคะยังคงระวังขวาอยู่แหวะเช็คขอบขอบสโมกกันมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวออปชั่นมาเสิร์ฟถึงตรงหน้าวิ่งถอยมาตะเบะไปก่อนหนึ่งทีสองทีเผาอย่างต่อเนื่องนี่หน้าเขาแล้วของแล้วสุดท้ายถึงไปได้แล้วสุดท้ายคุณคงไปได้ในส่วนของบอลเซมี่แต่ว่าไม่ไหวหรือเปล่าหัวเก็บไปหมดทีมเลย
ในปีนี้นะครับปีสองพันยี่สิบสองนะครับทั้งหมดหนึ่งแสนดวงนะครับ ตอนนี้ได้มาแล้ว ผมอัปเดตให้หกพันดวงนะครับ ขออนุญาตแชร์ไปยัง stream อีกครั้งนะครับเรื่องเรื่องเรื่องเป้าหมายดาวของเราเนาะ อุ้ยอะไรอะไร
โอ้โห
อะไรครับนี่
อีกแล้ว Ezqelusia ไฮไลท์อยู่ที่เขาเดียวหรือเปล่าโดนแฟดนี่เออ
ช็อตเมื่อกี้
ใครเห็นก็ว่าตายเลยครับผมเพราะว่าเป้ามันได้แค่
ได้ไง
aim เท่านั้นแหละครับผมมันเข้า scope ไม่ได้
ได้ไงก่อนนะเมื่อกี้นี้นะคะเก็บไปไม่ใช่อะไรนะเขาอยู่กันเท่าไหร่เมื่อกี้สองคนสามคนคือไอ้เคเซียกดไปหมดเลยแล้วยังเหลืออีกด่านหนึ่งด่านใหญ่จากทางของปูเซนค่ะฝั่งขวามือ
โอ้โหเอาครับตรงนี้จ่ามารอรับอยู่ครับจ่าไม้ตีครับผมแหมสารวัตรอยู่ด้านหลังนะฮะ ยังไงตรงนี้ด่านใหญ่ฟูเซนรออยู่ครับการระเบิดรอจอซ้ายอยู่ไม้ตีโซเลิฟน่าจะไม่ถึงนะฮะระยะค่อนข้างไกลครับเนี่ยฮะ โอ้โห ผมนี่ก็ผู้เชี่ยวชาญนะในการปาระเบิดนะผมบอกก่อนเลย
อ่าปาแบบโดนทุกรอบใช่ไหมคะ
ปาไม่โดนครับผมไม่ถึงเนี่ยแหละครับจำบ่อยฮะ
แหมเพราะว่าความผิดพลาดบ่อยๆทำให้เรากลายเป็น pro player ได้นะคะในที่สุด
สุดยอดฮะ Ezqelusia จะบอยยันหรือเปล่าฮะ ไหลมาแล้วโอ้โห
นี่ เอา
ชิ
มาจุราช
แล้ว
บหายละ
มา
ปาฏิหาริย์สายเขียวหรือเปล่าตรงนี้พี่กรีนของเรานะฮะจะมีปาฏิหาริย์อะไรมาให้ได้ดูกันไหมแล้วเนี่ยมารินพอบอกได้ตำแหน่งที่ใช่ค่ะตัดสินใจวิ่งไหลขึ้นเนินมาไอครูเซียได้ยินเสียงแล้วอ่ะ
หมายถึงว่า เอ็ม เอ็ม มาเอ็มเอ็มชิบหายละ หมายถึงเอ็มเอ็มชิบหายแล้วกูบอกให้ตอนเนี้ย แต่ได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวหูหูกระดิกหูกระดิก หูกระดิกเรียบร้อยได้ยินด้วยโอ้ยลักเนินโคตรดีเลย
เอาละฮะ Ezqelusia ครับหก kill คนเดียวนะผมเก้า kill รวมของ Made in Thailand ชาวกล้วยมาชาวกล้วยมาคนเดียวมาคนเดียวโอ้แหมาคนเดียวเฉย
คนเดียวคนเดียวคล้ายๆกันอยู่นะฮะมาได้
ครับ
มาได้ Ezqelusia บอกเรานอนคนเดียวนายมาคนเดียวงั้นเรามาเจอกันหน่อยไหมยังไม่ขึ้นมาลากเป้าลากรอข้างหลังเขายิงกันแล้วแล้วบอกทนไม่ไหวขอขึ้นมาปัดก่อนเลยแล้วกันมาภาพปัดเมื่อกี้ไม่รู้เกิดอะไร
โอ้
โอ้ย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 กลัวไปหมดอะกลัวรอบๆอะ
ขึ้นมาแต่ในส่วนของอาร์ตมอสมาได้แล้วตรงนี้เข้าหัวไปเจอกันต่อเนื่องริวโบสเอาเฮ้ย Ezqelusia ไปน้องริวโบสเฉยเลย
โอ้โหล่องเล็กๆที่เรียกว่ารักเอาครับแบบ full set ร้อยเปอร์เซ็นต์หายยังไงหายไปหนึ่งแล้วเลือดเนตโอ้โหยี่สิบสาม damage ชายเหลือยี่สิบสามมันโถมาระเบิดมาสองฝั่งย่อยๆโมโรตอเผามานี่บอกหน้าก็มีหลังก็มาโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่กูโอ้ย ขอร้อง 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยตายเหอะ
ไม่ไหวครับผมแหม่นี่หลวงปู่เข็มก็ไม่ช่วยครับผมแหม่ Made in Thailand จบอันดับสี่ไปเจสปาร์เกอร์ปิดงาน
โอ้ที่สุดแล้วจริงๆนะคะพี่กรีนของเรานะคะในวันนี้นะแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะคะตรงนี้สามทีมสุดท้ายปูเซนเนี่ยโดนตัดผู้เล่นเหลือแค่สองคนแล้วค่ะมารินมอพื้นที่เองเนี่ยเขาก็แยกกันเล่นเหมือนเดิมแม้แต่เฟสสุดท้ายแบบนี้นะคะเดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะตัดใครได้เพิ่มเติมไหม
ขึ้นที่หนึ่งปะเกมเนี้ยเราได้กี่แต้มอะ
โอ้โห อาครับผมเจสปาร์เกอร์เจสปาร์เกอร์ฟูเซนเหลือแค่สองคน
สุดแล้วครับเมื่อกี้สุดแล้วสุดแล้ว ในทรายเลยอะ
ฟูเซนสองคนเฟรดิก้าไปแล้ว
อุ้ยโอ้โห แล้วพี่จะโผล่มาพีคีย์บอร์ดว่าโดนเออร์ซ่าพาตลุยฮะมากันสองแต่เก็บไปหมดทีมกับฟลอร์ไอตรงนี้จบอันดับที่
คันห
สิบสาม
ู
ค่ะ เหลือกันอยู่ สิบสองทีมสี่สิบสี่
ก็ทีอะคันหู
ชีวิตตั้งแต่เฟสแรกกันเลย
นี่ครับทีมนี้ก็ ดี ดี เอ Sport บอกเลยว่าประสบการณ์ก็ไม่ได้ใช่น้อยนะครับผม เป็นผู้เล่นเนี่ยเราคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะสำหรับอิงหรือว่าเออร์ซ่าพาตาลุยอะไรพวกนี้นะครับเล่นกันมาค่อนข้างยาวนานครับแล้ววันที่สองอัปเดตมาครับด้านขวาของ
อืม ใช่ค่ะ
นี่ไงครับแข่งอันนี้ก็แข่งนะครับ
Los Leones ซีมเจเกมมิ่งวันนี้หาพื้นที่ในการเล่นของมิรามาค่อนข้างดีนะพี่น้ำครับดูจากสอง
นี่ไงครับแข่ง
ใช่
เกมครับเกมที่แล้วที่ผ่านมาก็หาเข้าวงได้ดีฮะ
มันจะมีใครฟอร์มเหมือนเดิมทุกรายการปะ ก็ไม่มีปะ
ก็อยู่ยาวๆในวงเลยนะคะ
เราต้องการมาตรฐานแบบไหนที่แบบทุกอย่างต้องเป็นไม้บรรทัดเหรอครับ
เดี๋ยวมาดูรอบนี้ว่าจะเป็นยัง ไงแยกเล่น
เป็นการแข่งขัน
สองสอง อยู่ค่ะ ส่วนเซเวียเองได้พื้นที่กลางวงที่สุดไปอ่ะของทางมิดอะคาเดมี่พื้นที่ก็ถือว่าสวยนะฝั่งขวานะคะ
มันมีดีมีแย่สลับกันไป เราจะบอกว่าเกมนี้ที่รายการนี้ซ้อมซ้อมวันนี้ที่หนึ่งรายการหน้าก็ต้องที่หนึ่งรายการต่อไปก็ที่หนึ่งรายการต่อไปก็ที่หนึ่งอีก
ตรงหมู่บ้านริมริมผาเลยค่ะ อีกทีมหนึ่งที่อยู่แบบห่างไกลนะคะเป็นทางของเมอร์ลินมอร์ค่ะเล่นอยู่ด้านบนรวมถึงทาง
รายการถัดไปก็ที่หนึ่งอีกมันเป็นไปไม่ได้
เอฟดับเบิลยู และ Purple Mood ด้วยค่ะ MiTH เข้ามาแล้วในฝั่งซ้ายล่าง
มันไม่ใช่ปัญหาครับอันนั้นนะมันคือความคาดหวังฮะ
โอ้โหเอาครับด้านล่างเนี่ยถือว่าค่อนข้างสบายครับชาร์เปอร์สปอร์ตครับพื้นที่อิสระในการเล่นเลยครับเมจิกกับมิดอะคาเดมี่อาจจะมีปัญหากันก่อนหรือเปล่าแต่ว่าหนึ่งในนั้นน่าจะมีวอลดัสอีสปอร์ตครับเข้ามาอีกหนึ่งทีมนะถ้าแบบนี้
มันไม่ใช่ปัญหาของทีมเลยนะครับ อันนี้ก็แข่ง อันนี้อันนี้ก็แข่ง ครับ มันไม่ใช่ปัญหาของทีมเลยครับปัญหาของทีมคือเล่นกันได้ไหม เล่นเข้ากันขนาดไหนเป็น
พื้นที่การเล่นเช่นเดียวกันเซเวียอยู่ตรงกลางแล้วยิงกับบริเวณโกดัง
เป็นไปได้เล่นเข้ากันขนาดไหน
แล้วเซเวียลาฟลินลาฟลินครับยิงสเปซใส่
เข้าใจกันขนาดไหนครับ เล่นด้วยกันได้ไหม mindset เป็นไง
ไม่ใส่ยังไม่ได้อะวนลงกลับมาก่อนแล้ววอลดัสหาพื้นที่เล่นไม่ได้ฮะแบบนี้ครับกระจายตัวกันอยู่
ทีมขาดอะไรนะครับคือสิ่งที่ทีมต้องการและทีมต้องหาครับ ไม่ใช่ว่าผลงานครับ
อืมเมจิกนี่ก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะระหว่างหลายทีมนะคะแล้วลัฟลินค่ะได้แต่
สุดท้ายเรื่องพวกนั้นจะส่งผลเองครับว่าผลงานคืออะไรครับ
อืม
รูดแล้วรูดสำเร็จนะลัฟลินไปได้ในส่วนของโรเชตเจอาร์ตกรถมาบอลดัสยังไงต้องปล่อยแล้วหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะมีการแวะตัดสินใจที่จะเฮ้ย วิ่งล้อมกรอบพื้นที่ตรงกลางแล้วบุกเข้ามาเลยปฐมพงษ์ทีเฮไปได้ในส่วนของมิกกี้ทูเคเหลืออีกหนึ่งคนเท่านั้นเราตัดสินใจที่จะซ้ำซ้ำก่อนและซ้ำไปได้ค่ะแต่ว่าคนสุดท้ายคือลัฟลินแล้วมาขวามีซ้ายมายิงลัฟลินและอีกหนึ่งคนเข้ามาถึงปิดงานลัฟลินไปเป็นปฐมพงษ์ทีเฮจบอันดับที่
อันนั้นไม่เรียกปัญหานะอันนี้เรียกว่าเราคาดหวังว่าเราต้องการให้เขาเป็นแบบนั้นนะครับ มันไม่มีใครที่จะเป็นที่หนึ่งทุกรอบทุกรายการ ถ้าใครสามารถล็อกผลให้ตัวเองได้ทุกรายการนะอ่ะกูอยากเป็นที่ที่สามตลอดชีวิตอะไรเงี้ย
สิบสองสำหรับเซเวียอีสปอร์ตค่ะ
ก็ไม่ได้ฮะ
โอ้ตามเทรดถือว่าค่อนข้างสวยเลยครับช็อตเมื่อสักครู่นี้ครับของวอลดัสสปอร์ตครับแต่เป็นทางด้านของปฐมโมทีเอชครับเข้ามาปิดงานให้ได้ครับไหลเข้ามาแบบนี้
พอเรามันมันมีขึ้นมีลงมันมีปัจจัยเกมมีทุกอย่าง ไม่ไม่โหลด top หกเลย
จะยิงใครก่อนหรือเปล่าครับพยายามเช็คอยู่ฮะบอสเซน
ใช่ค่ะ น่าจะได้ยินเสียงรถอยู่นะสำหรับ MiTH อ่ะ ก็อาจจะต้องหาทางหามุมในการเล่นให้ได้นะคะ
เฮ้ย
ส่วน เอฟดับเบิลยูเองเขาก็มากันสามค่ะ
ไม่รู้ครับว่าจบที่ไหนแต่ก็เชียร์ตลอดใช่ไหมพี่อาร์ต
เหมือนจะยังคงทิ้งท้ายไว้หนึ่ง
เหมือนกันนะครับพี่ชายได้รองแชมป์ของรายการเป็นที่รายการแรกของนันเออ
อืม เอาครับบีลีฟครับ ไหลเข้ามาแล้วครับเอฟ
นะที่สองอีก
ดับเบิลยู Sport ครับ ต้องการพื้นที่ตรงนี้เหมือนกันครับในการที่จะเขาเรียกว่าคิดหรือว่า
ฟอร์มเราไม่ดียังไงวะนี่
create space ในการเล่นต่อในเฟสที่สี่ครับ
อีมีโนโต้เลยช็อตนี้
ผมว่าเฟสสี่น่าจะไปอยู่ตรงนี้แหละน่าจะบีบเข้ากลางด้านบนขึ้นไปนะ
อืม
เป็นไปได้สูง
ลองดู ใช่ค่ะ เอส แอล อาร์ ของ Jacob ค่ะ
น้องนันก็จูนตอนนี้ก็จูนติดแล้วครับ
ออกนอกตัวอาคารมาแล้วนะคะหามุมเล่นอันนี้ถือว่าน่าสนใจเลยค่ะ
จูนกันติดแล้ว
แล้ว เอฟ ดับเบิลยู เนี่ย
ไอ้ต้นปีอะเราก็เหมือนแบบเรากลับมาฟื้นกันเนาะ
ขับรถแบบนี้จะเลยไปเลยไหม หรือว่าจะยังไงฮะ แล้ว Jacob มาระยะประชิดรอก่อนฮะคันแรกปล่อยไปของคันสองที่ใกล้กว่าแล้วโอ้โห damage เข้ารัวๆยับยับตรงนี้สามารถรูดในส่วนของตันโมเมนต์ตรงนี้ได้แต่ไปลีฟเองก็บุกเข้าบ้านเหมือนกันได้ ThanawatTH จางไปแล้วค่ะ
รวมมันอ่ะโอ้โห โอ้โหแล้วบีลีฟโคตรแสบ
โอ้โหขับรถล่อซื้อครับได้ไปหนึ่งน็อกแล้วชกไปอีกหนึ่งเหมือนกัน trade มาคนละหนึ่งครับ
แล้วบิลีฟโคตรแสบ เดี๋ยวโลกนันบอกเอาคืน ยิงพี่ผม
just moment ครับทางด้านของธนวัฒน์สั่งครับ
ยิงพี่ผมต้องโดน
โลนัสไมโลนัสไมไหลมาเหมือนกันเบริลเลดดอทนะครับผมแล้วด้านซ้ายมีหนึ่งครับเทเพเยอร์ครับขับรถไหลผ่านมา
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วครับตอนนี้มันเป็นยิงยิงแล้วอะ
แบบนี้บีลีฟอาจจะลำบากที่สุดแล้วแล้วยิ่งเปิดจุดมาแบบนี้บีลีฟสเปซมายังไม่ได้โลนัสไมครับโลนันโลนันยังไงอาการระเบิดรออยู่ปาระเบิดไปด้านหน้าหนึ่งลูกกันก่อน
เราเป็นสายยิงแล้วตอนนี้ MiTH เราอะมันเชียร์มันขึ้นเยอะเลยฮะ เราไม่ใช่ว่าเอะอะก็มุดแล้วอะเราเอะอะฆ่าใช่ไหม
อุ้ย
ตอนนี้แม่นๆเรียบร้อยโลกนันครับแต่ด้านของบิลีฟเขาล่วงไปเหมือนกันเหลือแค่สองคนครับเอ็นวิลลากยาวมาเบริลครับทางด้านของบอสเซนแล้วด้านของ Jacob ไปลากยาวลากยาวมายังไม่ได้โลนัสไมยังไม่ได้โดนสวนกลับมาเหมือนกันทางด้านของ
อ๋อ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 
Ezqelusia ตรงนี้นอน drop shot มาก่อนนะ
อ๋อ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 
แล้วเหลืออย่างนี้สองสองหรือเปล่า แล้วด้านนี้เอ็กซ์เซียพยายามจะยิงกดใส่ตนเองก็เจ็บหนักเหมือนกันแล้วเหลืออยู่สามสิบเท่านั้นแล้วเข้ากองอ่ะอีกไฟหนึ่งไปได้ในส่วนของเจมส์ซ่าน่ารักกันมาลาเต้ไปได้ในส่วนของเทสติกค่ะเข้ากองโดนเทรดมาจากจอนแล้วจอนไปโดนเทรดจากลาเต้ปูชิวปิดงาน Jacob ซิลคิวไป
อ๋อโดนค้ำอ๋อ อ๋อ อ๋อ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  เกมท้ายไปดูทรงไปไวไปนะ
โอ้โหเอาครับมีอะคาเดมี่กันทางด้านของบาร์บมูดก็มีการ fight เกิดขึ้นเหมือนกันครับเทสเพเยอร์โผล่มาสเปซใส่ยังไม่ได้ครับโรนัสไมล์เกือบไปเหมือนกันถ้าต้องรีบปั๊ม
พี่เป็ดพี่เป็ดไปเล่นจี ทีเอ ครับ
first aid เข้ามาอีกหนึ่งรอบพยายามจะยิงสเปซให้ทางด้านของโมโลตอฟระเบิดไปครับแต่ว่ายังไม่ได้เหมือนกันอาเล็กครับทางด้านของเจสซี่กดจากเกมไปลากยาวมาแล้วเป็น
แล้วพี่กีนกูบอกว่ากูชัวร์
Ezqelusia ครับซ้ำบิลลีฟออกจากเกมเช่นเดียวกันสุดท้ายเป็นลาเต้ปิดงานไปเลยเพิร์เพิลมูนสปอร์ตจบอันดับที่สิบเอ็ดไปโลนัสมาแต่ทางด้านของเจสเจสเพเยอร์ลงกันลากยาวยังไม่ได้ตรงนี้ขาดเล็กน้อย
สิบสี่นัด ว้าว ที่สวย โอ้ย จะตาย
Ezqelusia วงกลับมาซ้ายล่างนะผมในเฟสที่สี่ฮะ
โอ้ ย
อุ้ยเมื่อกี้ reflex reflex
โอ้แล้ว พื้นที่ตรงนี้ถือว่าอยู่ได้ด้วยนะคะ ในวงเฟสถัดไปอ่ะแต่เขาจะต้องเคลียร์แล้วว่าไม่เป็นของใครแล้วเข้ามาถึงประชิดตัวแบบนี้เอ็กซ์เซียตัดบอลเซนแล้วเท่ากับว่า
โอ้
เอ็ม ดับเบิลยู จบอันดับที่สิบไปเลยค่ะปิดงานไปโดยทางของ MiTH ที่ก็เหลืออยู่สองหรือสามไม่แน่ใจเมื่อกี้รีเซ็ต
ไฟชนะตลอดเลยวะไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรของเขาวะ โอ้
Jacob ได้หรือเปล่า
มันจะชนะไฟทุกไฟเป็นไปได้วะเฮียวันนี้ยังไม่เห็นแพ้ไฟสักไฟเลยเนี่ย
เหลือแค่สองคนนะครับผม มาโอเคครับตีน้อยพีที เซตแกเน่ไปใส่มิดอะคาเดมี่รับช่วงต่อต่อเนื่องเลยครับผมมาเจอหน้าของชาร์เปอร์สปอร์ตฮะ
ค่ะ
ยังไงครับมิดอะคาเดมี่จะ
แล้วพี่กีนรอดทุกไฟอ่ะ
ไล่เคลียร์หน้าของชาร์เปอร์ก่อนเลยหรือเปล่าตองเคคำตั้งใจไว้ให้อยู่ครับสี่คนครบเหมือนกันนะชาร์เปอร์อ่าอีสปอร์ตกันหน้าของมิดอะคาเดมี่ฮะ
กูอันนี้กูที่กูงงเหมือนกัน เออ ก็บังใครอะไรเขาทั้งวันทั้งคืนวะพี่กินอ่ะ
โอ้เก็บไปแล้วหกคิวนะคะเกมนี้เริ่มเริ่มจะมาลาเต้คนเดียวกดไปถึงสี่คิวด้วยกันค่ะ
เอากล้องเริ่มมาแล้วนะแต่วันนี้ลาเต้เนี่ยมากว่านะครับ
อืมสลับกันนะแบ่งๆกันไปอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีการเปิดประเด็นกับชาร์เปอร์ไหมนะคะเพราะว่า
อืม
MiTH Academy ต้องเคลื่อนที่เข้าวงเฟสถัดไปนะคะในเฟสที่สี่
คือสิ่งที่ผมมองจาก MiTH เลยอะ
ดูจากพื้นที่อาจจะอ้อมวนไหมยังไม่แน่ใจค่ะ
ถ้าเรามองมาตลอดตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมา หรือว่าตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอีก
น่าจะขึ้นด้านบนแล้วครับแบบนี้ครับสวนทางกับทีมอื่นๆที่พยายามจะมาก่อขอบวงนะครับ
MiTH เราไม่เคยยอมแพ้จนกว่าเวลาจะหมด ครับเกมสุดท้าย
อืมค่ะ
ดูครับว่าแผนของพวกเขาจะเป็นยังไงครับหรือว่าจะเข้าไปบัมเลยและมีการยิงสเปซใส่ด้านหน้ามีสงครามเกิดนะผมบอลดันออกมายิงสเปซใส่รับรถของ
นะครับ
ดี ดี เอ Sport แล้วไหลมาแบบนี้มิดอะคาเดมี่บวกเต็มที่แล้วแล้วครับถ้าแบบนี้ฮะขับเข้ามายังไงฮะดีดีเอครับขับรถผ่านไปครับธนดล
ไม่ยอมเลยครับ จนเกมสุดท้ายจนคนสุดท้ายจะตายอ่ะถึงจะยอมอ่ะ เข้าใจไหมว่า
เห็นไหมขวามือเมื่อกี้เรนเจอร์
ว่ามันเป็นแบบการเก็บแผนของเขาหรือเปล่าแต่คือเขาเล่นชิวอะ
จับซ้ายมือเป็นปฐมพงษ์อ่ะตรงนี้ถือว่าอันตรายที่พี่ชวนบอกไปแล้วด้านนี้เข้าไปก่อนยี่สิบสามแต่ก็ดูสวนกลับมาจากทางของเรนเจอร์เหมือนกันนะเตะซองกันไปแล้วเข้ากล้องช่วยกันเคาะไปเหมือนกันฝั่งขวาแล้วด้าน้ซ้ายมาตรงนี้เข้าหัวไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของเอ็กโคติดมาเคลียร์แล้วซ้ำต่อออกจากเกม
การเดินการอะไรเขาดูไม่แน่นเหมือนตอนแข่งรายการใหญ่ๆอะชัปเปอร์ โอ ย หัวหรือ มึงว่าหัวระเบิดหัวขาดปะเนี่ยหัวเรียกว่าหัวขาดนะนั่นนะ
เอาครับเข้ากล้องมาแล้วเข้ากล้องมาแล้วเข้าสวยผมไม่ใช้ผมกินเข้ากล้องั
โอ้ยหัว หัวอีกแล้ว หัวอีกแล้วห วอีกแล้ว
มาฮะโอ้โหแล้วเน็ตมันจะย้อยมาเลยผ่านไปยังไม่ได้ฮะเข้ากล้องครับเบริลเลดดอท ใส่เป็นอ่ากิฟกิฟตัวใหม่ฮะเรดกิฟ
ว่าน้องมันโปรล็อกหัวป่ะวะ ว่าใช่
มาฮะ
ว่าล็อกหัว
ยังไงตรงนี
ว่าเดี๋ยวรอ
้แรงเจอร์เป็นฮาฟกิฟเนี่ยขออภัยจำชื่อไม่ได้บอกว่าเรดกิฟเฉยมาแรงเจอร์สเตทสอง
report เลย ไว้ว่าหา ไว้หาโอกาสเล่นด้วยแล้วเดี๋ยวรอ report เลย
เดี๋ยวกดใส่ยังไม่ได้ฮะ
สู้ๆครับผมครับ
แล้วมาตรงนี้เขากล้องก็ขึ้นกล้องโขบนะฮะเข้ากันต่อยาวๆไปแชมป์จินโยยังไงเอ่ยวิ่งมาสมทบแล้วเฉาก๊วยไปได้น็อกมาจากทางของเอ็กโครซิตอีกครั้งหนึ่งค่ะมันจะมีการ reset กันมาเกิดขึ้นแล้วก็ซ้ำกันต่อไปอีกครั้งแล้วด้านนี้มุมมันเปิดได้ไปอีกยี่สิบแปด
เต็มที่ โอ้ยเจ็บเจ็บ
damage เลือดเหลืออยู่ปริมปริมแล้วหันหลังมันมีเข้าหลังเต็มๆเลยนะกล้องบอกว่าไม่เข้าแล้วเข้าหลังแทนดีกว่าแล้วลิงเจอร์เซตองเรียบร้อยโดนน็อกไป
มัน โอ้ย มีเข้ากล้อง แล้วกระสุนเหลือยี่สิบแปด
โอ้เขากล้องมีวิตามินนะฮะแล้ววงการอัปเดตตอนนี้ไปในเฟสที่ ห้าอัปเดตไปสี่สิบเจ็ด
วงชั่วร้ายจัดเลย
เกมมิ่งบ้านพื้นที่สวยๆของพวกเขา
เฮ้ย
บ้านเดียวที่อยู่ในวงนะครับผมส่วนที่เหลือต้องขยับเข้าวงเหมือนกันและมาเรียบร้อยฮะเข้ากล้องได้หลายใต้ด้านของแรงเจอร์เซสตองครับออกจากเกมไป
บีทีห้าเป็นขี้เลยเขากล้องกู
เอออีกแล้วหรือเปล่าครับสี่สิบเจ็ดเกมมิ่งเมื่อกี้ก็เข้าบ้านแบบนี้เลยแล้วปฐมพงษ์ทีเฮดไปโดนทางของเฉาก๊วยเปิดน็อกมาแต่โดน steal kill ไปจากทางของแชมป์จินโยค่ะแปด kill เก้า
โอ้ยเอาอีกแล้วโอ้ย โอ้ย ใจเย็นนะน้อง นามินิน้องนามินิโอ้ย
kill ตามมาอเล็กปิดงานส่วนของเอ็กโครซิเท่ากับว่าโวดัสหมดทีมไปในระดับที่เก้า
กูเห็นแล้วกูอึดอัดว่ะไอ้เหี้ย อิดอ่ะ ไอ้แม่ไอ้อะไรมีสี่เก้าคิว
เอาแล้วสิครับผมมิดอะคาเดมี่ไล่บวกไล่ยิงอย่างเดียวครับผมเก็บแต้มต่อเนื่องครับน็อกไปเหมือนกัน
นั่งนิ่งๆเนี่ย ไอ้เฮียนี่มาสองทีม
แล้วแบบนี้ยังไงต่อฮะใจดักนี้ไปได้มาเพิ่มเติมไปทางของมันโถนะคะแมนสเวตแล้วเท่ากับว่าปิดกันไปหมดทีมแล้วสุดท้ายตูนี้ค่ะเออร์ลินมอจบอันดับที่แปดค่ะเกมนี้ยังไม่ค่อยจะได้เก็บใครเท่าไหร่นะคะแล้วด้านนี้เป็นทางของชาร์เปอร์กับอยู่สองคนซิกแซกโดนกดมาแล้วเหลือกับพีเท่านั้นเองแล้วตองเกเวฟไปหนึ่งทีแต่โดนไปตัดซิกแซกกันไปได้แล้วพยายามจะซ้ำต่อตัวเกมไปตองเกมไม่ได้ส่วนของเชฟปิโยมาแล้วได้มา double knock ค่ะในส่วนของอันเล็กค่ะแม็กซ์นันไปโดนซ้ำจากเอิร์ธซ่ามารุย
กูต้องโวยวายคูณสอง แล้วให้กูทำไงอ่ะ กูหานักพากย์คู่ไหมแบบหาหาคนโวยวายเป็นเพื่อนไหม แล้วแบบพาร์ท partner ในการโวยวายเชียร์มิดอะไรเงี้ย เออส่งดาว โอ้โหขอบคุณมากครับ เป็นกำลังใจที่ดีนะฮะ ส่งพลังไปขอบคุณมากครับคุณธรรมรัตน์ครับ
โอ้โหพยายามจะลากครับจังหวะนี้ลากยาวมาถ้าโดนเก็บสายหมดเลยสุดท้ายเรียบร้อยเข้ากล้องปิดงาน
มาครับ เนี่ย
ส่งพลังไปปะปบ
ไป โอ้โหยังอยู่ในเกมครับผมสำหรับทางของ MiTH Academy Sharper Sport จบอันดับ
ว้า
เจ็ด ครับ สิบ คิวผ่านครับ MiTH Academy เอากล้องจะ
โอ้ย
reset เพื่อนได้หรือเปล่าต้องดูตัวแปรแล้วทีมอย่างลูกพี่มาแล้วครับ Made in Thailand โอ้รวมไปถึง ดี ดี เอ Sport ด้วยครับเข้ากล้องจะเฉียบพอหรือเปล่าเลยครับขอวงแบบนี้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้แล้วโรนัสมาขึ้นมายิงซ้ำของแชมป์จินโยออกจากเกมไปยังไงหนูลีไปเปิดน้องของนี่ครับเจ
อุ๊ย อุ๊ยสอนเปล่า เด็ก รุ่นพี่จะสอนเชิงว่ะ
ไอ พี ร่วมมาอีกหนึ่งคนเหมือนกัน
เอาแล้วพี่กินไม่เห็นเหรอ
ใช่ค่ะแล้วอย่างนี้เขากองน่าจะต้องเอาตัวรอด Survivor เพียงลำพังแล้วแล้วมุมนี้พี่กรีนเหมือนจะเห็นตำแหน่งค่ะเมื่อกี้แวบๆแล้วลกนานไปปิดงานได้เลยอะเข้ากล้องตรงนี้เท่ากับว่ามิคาเดมี่จบอันดับที่หกค่ะกดกันไปสิบ
อ๋อเรียบร้อย
kill MiTH เหลือกันอยู่สองคนนะยังคงเอาตัวรอดกันมาได้เรื่อยๆเก็บไปแล้วเจ็ด kill ด้วยกันค่ะแต่ว่าข้างหน้าต้องระวังเดดิเย่ด้วยเหมือนกัน
โอ้โหรอบนี้ใครโชว์ครับเดทเทคเกมมิ่งกลายเป็นแบบพื้นที่ค่อนข้างดีเลยครับในเฟสที่ห้าครับสิบวินาทีอัปเดตเฟสต่อเนื่องไปในเฟสที่หกนะครับ
โอ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเดเทดเอ็ดแม่ พูดไปก่อนเลยว่าเดเทดเดแชมป์เมื่อเกมเนี่ย
นี่ก็ปู่ชิวปู่ชิววัดแม่นปู่ชิววัดแม่นอยู่กับทางของเมดอินไทยแลนด์ด้านไกลเดียวโรนัสมารีคอใส่มาเจ็บหนัก
คนเหลือสี่คนเหลือสี่แล้วเหลือคนแค่เนี้ย ดูดิ พูดได้เลยบอกว่าเดแชมป์อ่ะ
เจ็บหนักลงเนินต่ำครับปั๊มยางก่อนแล้ววงอัปเดตไปหาสี่สิบเจ็ดเกมมิ่งเมจิกอีสปอร์ต
โอ้
โอ้แล้วเมจิกกระจายตัวกันเล่นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอย่างนี้เลยนะคะสี่มุมของทั้งวงเฟสถัดไปเฟสที่หกค่ะส่วนเดทเทรดเองเหลือกันสองคนเห็นตำแหน่งของ
พูดนำมาก่อนเลยว่าเดแชมป์อ่ะ
MiTH โผล่มานอก smoke แบบนี้พีไฟกดเข้าไปจัดเจ damage เข้าไปแล้วแล้วพยายามจะกดต่อโอ้โหแม็กหมดไป
ต่อไม่รอเอานี้เออร์ซ่าพัตลุยแต่ทาง Ezqelusia น็อกไปแล้วโลแมนไม่
โอ้โหเออร์ซ่า ช็อตนี้เออร์ซ่า
ไหวเออร์ซ่าพัตลุยครับ
step ดีครับ
double kill ปิดงานไปเลยครับผมเมดอินไทยแลนด์จบอันดับที่ห้าไป
เราทำดีแล้วเว้ย แต่เออร์ซ่าแม่งมีรถแล้ว snap โคตรสวยเลยอะ snap แบบ
แล้วเหลือแค่สี่ทีมเดเทสี่คนครบเท่ากันด้านของเมจิกกับดีดีเอสปอร์ตเหลือสองซี
เราไม่แชมป์หรอกครับเกมนี้เราเราเดินยากเกินไปครับ
จี เกมมิ่ง น่าจะเหลือหนึ่งครับเจไดครับเพราะว่าไม่สามารถ reset เจ
จะเดินทางเดก็โดนเดยิงจะเดินเดินทางดีๆก็โดนเขารับ
ไนพี ขึ้นมาได้
ไปแล้วเสร็จแล้วในทราย
โอ้วันนี้นี่